أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับสู่ช่วงของรายการวิจิตรระเบียงศิลป์นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้เราก็จะได้มาเขียนในคำสุดท้ายคำว่าอัรรอฮีมนะครับในรูปประโยคของบัสมาละห์กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับที่ผ่านมานะครับเราได้ ฝึกเขียนนะครับ คำก่อนหน้านี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หวังว่านะครับทุกๆท่านนะครับจะเอากลับไปฝึกนะครับเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเขียนคอตนาซัคได้อย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะครับเรามาต่อกันที่คำสุดท้ายนะครับของคำว่า อัลรอฮีมกันนะครับอัลรอฮีมจะประกอบไปด้วยกับอะไร อาลีฟเหมือนกันนะครับอาลีฟเราก็ อาจจะขนานกับตัวอัลรอฮ์มานไปเลยนะครับเพราะมันมันเป็นอาลีฟอาลีฟลามอันแล้วก็รอก็คืออาลีฟลามรอเหมือนกันนะก็ระยะนะครับอันเนี้ย ผม แนะนำเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเรายกอะไรเรายกอาลีฟมาไว้ที่อะไรละ มาไว้ที่บนตัวมีมเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะยกอาลีฟไปไว้บนอะไรได้ ไปไว้บน หางนูนได้เช่นกันไปบนตัวนูนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่องไฟเราก็ให้มันห่างกันสักเท่าไหร่ ลูกต๊อกเอ้ยครึ่งลูกต๊อกประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ เขียนอาลีฟเสร็จเราก็วัดอีกหนึ่งลูกต๊อกแล้วก็ใส่อะไร ใส่ ตัวลามแล้วก็ใส่ตัวรอนะครับ แบบนี้ นะจากนั้นคำหรือว่าอักษรต่อมานะครับก็คืออักษร ฮายาแล้วก็มีมนะครับอักษรตัวฮานะครับ เมื่อตอนเราเขียนอักษรตัวฮา ของคำว่าอัลรอฮ์มานเนี่ย ฮาติดกับมีมเนี่ยมันโค้งคว่ำใช่ไหมแต่ว่าพอเราจะเขียนตัวฮาติดกับยาเนี่ยมันมันไปรับโค้งหงาย นะครับไปรับโค้งหงายธรรมดาก็อันนี้ก็คือคือโค้งหงาย แล้วก็โค้งคว่ำนะครับอันนี้ผมจะใช้คำว่าโค้งหงายกับโค้งคว่ำเนี่ย ต่อจากนี้เนี่ยให้เราเข้าใจในรูปแบบแบบนี้หมายความว่าอะไรถ้าผมพูดคำว่าโค้งหงายก็หมายความว่าอะไรผมเขียนแบบนี้ นะครับถ้า ครั้งไหนที่ผมพูดคำว่าโค้งคว่ำก็หมายความว่าการเขียนแบบนี้ เข้าใจนะครับอ่าประมาณนี้นะครับไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่ตัวฮานะครับเป็นตัวฮาเล็กติดกับอักษรอักษรยานะครับก็ให้วัดช่องไฟเนี่ยก็คือระยะเนี่ยพอๆกันนะครับก็คือระยะที่อยู่บนหัวรอ นะครับระยะห่างมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยกรณีนี้นะครับตัวฮาจะอยู่บนเส้นหรือว่าเขียนแบบ ตัวติดแบบตัวหงายนะครับ ช่องไฟของมันเนี่ยให้เราวัดจากตรงนี้ออกมา มันก็จะตกอยู่ช่วงประมาณนี้ ระยะของหัวฮาจะมาอยู่สุดที่ตรงนี้ ปลายฮานะครับก็มันเช่นเคยวัดไปที่เท่าไหร่สามนุกต้อแล้วเราก็เขียนหัวฮา นะครับแบบนี้ นะครับระยะของมันเนี่ยลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งนุกตอถึงหนึ่งนุกตอนะครับก็ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ balance กับช่วงล่างถ้าตรงนี้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็ต้องครึ่งหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ อ่าครึ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วเราก็ลงมาคล้องพร้อมโค้งลงนะ ปกติเราจะไปอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ไปเราจะทำไม เราจะปัดขึ้น ปัดขึ้นตรงนี้ใช้หลักการเดียวกันกับอะไรกับหยักของตรงนี้ของบิสมีตรงนี้ ใช้หลักการเดียวกันนะก็คือพอลงมาปุ๊บแล้วก็ปัดขึ้นนะครับให้อยู่ระยะพอดีกับหัวแล้วกันนะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยไปเยอะนะให้อยู่พอดีกับหัวจากนั้น เราก็นี่เลยกลับมาหาตรงนี้ ตัวยาตัวยาเราจะเขียนตรงนี้ในลักษณะความยาวที่เท่ากันก็คือเท่าไหร่ เราเราเขียนไปที่ แปดนุกตอเราเราเลือกความยาวที่แปดนุกตอใช่ไหม เราก็เขียนตรงเนี้ยไปเลยนะเขียนไปเลยยาวไปเท่าไหร่ แปดนุกตอก็จะมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกับอักษรมีมแบบเดียวกัน ไปเลยนะ จะสวยกว่านะก็จะอยู่ประมาณนี้ ปิดแล้วก็ลากตรงปิดปิดทึบนะไม่หัวไม่เปิดแล้วก็จากนั้นก็ ลากหางแบบนี้ นะ โอเครูปลักษณะก็จะออกมารูปลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อย่างที่บอกครับเราจะยกอลีฟไปไว้บนไหน บนหางนูนนะครับอ่ะมาดูนะครับอันนี้ผมจะกะกะเอาเลยนะก็อยู่ประมาณครึ่งนุกโต๊ะนะก็อยู่ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ ร่างนะครับอันนี้อย่างที่ผมกะนะครับก็คือขอวัดนุกโต๊ะขึ้นไปก่อนแล้วก็จะลบทิ้งนะ นะครับหนึ่งสอง สามนะครับสี่หรือว่านี่ตรงนี้แหละนะก็จะ ระยะก็จะพอๆกันประมาณนี้ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ อาลีฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ ร่างนะครับร่างก่อนแล้วก็เราก็เช็คนะ ประมาณนี้นะครับให้สังเกตสังเกตอะไร นี่สังเกตอาลีฟสองตัวหน้าด้วยว่ามันขนานกันไหม ถ้าขนานกันแล้วก็คือ ชะละผ่าน <laughs> นะครับอ่าทีนี้ผมก็จะลองลองเขียนดูนะครับอ่าถ้าไม่ถ้าไม่ตรงเราก็ลบแหละนะ อ่าเราก็ ตั้งดินสอให้เต็มแล้วเราก็ลากไปเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะอ่าทีนี้ขอซ้ำอีกทีนึงตัวเล็กไป นะครับอ่ะก็จะได้ในส่วนของอาลีฟตัวที่สอง น่าจะตรงกันนะครับ พอๆกันอยู่นะ <laughs> ไม่น่าจะเอียงเกินไปนะครับ อาลีฟตัวนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอใช้ได้ นะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะลบ นุกตอทิ้งไป นะครับเพื่อที่เราจะมาเขียนตัวในตัวถัดไปนะครับอ่ะทีนี้ผมก็ จะวัด ระยะช่องไฟห่างออกไปเท่าไหร่ประมาณหนึ่ง นุกตอนะครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าวัดจากด้านล่างนะวัดจากด้านล่าง หนึ่งนุกตอก็จะมาจบอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับเราก็ล่าง นะครับ ล่างเส้นไกด์ของมันนะแล้วเราก็ อยากขึ้น นะอยากขึ้นแล้วก็จากนั้นก็เขียนอักษรตัว ตัวรอเดี่ยวใส่เข้ามานะครับระยะมันก็ตรงนี้เลยนะเราก็ดึงระยะสองลูกต้อของมันเนี่ยครับเข้ากลับมาได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ ผมก็จะค่อยๆลากนะครับ นะแล้วเราก็ ตวัดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ตวัดลงเล็กน้อยเพื่อให้เกิดจะงอยเล็กๆนะครับแล้วเราก็ใส่ ใส่รอนะครับการก่อนจะใส่รอนะครับเราก็ควรจะวัดนุกตอ นะครับก็จะมาจบประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนมาเลย นะครับมันก็จะมาอยู่ที่ประมาณนี้ เราก็ค่อยมาเติมส่วนที่ จางๆนะครับเนื่องจากเรายกดินสอหรือว่าหมุนดินสอนะครับอ่ะแล้วเราก็ใส่ไปค่อยๆเติมนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ได้ในส่วนของ อัลรอเรียบร้อยนะครับอ่ะอย่าลืมมาใส่ ส่วนของ ของหัวด้วยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้อัลรอเรียบร้อยต่อไปฮายามีมนะครับฮายามีมตรงนี้นะครับเราก็จะ ใช้ ระยะนะครับประมาณ หนึ่งลูกต่อตรงนี้ อ่าฮาก็จะมาอยู่ประมาณตรงนี้ นะประมาณตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะล้ำเข้าไปเยอะ นะครับ ต่อมา เราก็วัดหัวฮาอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่สามลูกต่อก็จะอยู่ลงมาประมาณนี้นะครับ ให้เราวัดจากเส้นบรรทัดขึ้นไปก่อนนะ สักครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งลูกตอเอาวัดห่างๆก็ได้เพราะเราเดี๋ยวเราจะต้องลบนะ หนึ่งลูกตอหนึ่งลูกตอสำหรับตัวของมันแล้วก็อีกครึ่งลูกตอ นะครับครึ่งลูกตอหนึ่งลูกตอแล้วก็ครึ่งลูกตอเราก็จะได้ความสูง นะความสูงของอะไรของจุดเริ่ม ของหัวฮาตรงนี้ นะครับเท่ากับว่าเราจะเริ่มกันตรงนี้นั่นเองนะจุดเริ่มก็คือเริ่มที่ จุดลูกตอแรกตรงนี้แล้วเราก็เขียนไปนะ อ่ะมาลองเขียนดูนะครับ นี่หนึ่งลูกตอตรงกลางตรงนี้นะ ก็จะลงมาประมาณนี้ นะครับแล้วก็ โค้งคว่ำทับเส้นเดิมโค้งโค้งคว่ำกลับมาแล้วก็ก็ ปัดขึ้น เล็กน้อยแบบนี้นะครับแล้วเราจากนั้นเราก็ค่อย ทำไงต่อครับลากแปดลูกตอ นะครับก่อนที่เราจะลากแปดได้เราจะต้องวัดก่อนนะวัดประมาณนี้นะครับแล้วเราก็วัดไปนะครับที่เท่าไหร่แปดลูกตอ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดนะครับอ่ะมันก็จะมาจบอยู่ประมาณนี้ นะ ก็ จุดเริ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าเราก็กะให้มัน balance กันหรือว่าให้ได้ระดับแล้วเราก็วัดไปหนึ่งลูกตอเราก็จะได้ระดับของการ การโค้งนะ ประมาณนี้ นะครับแล้วเราก็เขียนตัวมีมนะครับ เช่นเดิมครับใช้ปลายดินสอโค้งคว่ำ นะครับเล็กน้อยนิดเดียวนะครับแล้วจากนั้นเราก็ตั้งปิดนะครับปิดตรงนี้เข้ามาแล้วเราก็ลากหางแบบนี้ออกไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองเขียนกันดู นะครับ ตัวฮานะเอาผมจะลบบางส่วนออกไปก่อนนะเดี๋ยว มาลบทีหลังแล้วมันจะยากนะครับอ่ะระยะอ่ะประมาณนี้นะ จะได้ไม่ แน่นกันมากนะครับอ่ะเขียน ส่วนหัวนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็ กลับ แบบนี้นะครับระยะตรงนี้นะครับมันก็จะเนี่ยประมาณนุกตอหนึ่ง นะครับหรือว่าครึ่งนุกตอประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เขียนอักษรยานะครับอักษรยาก็ตั้งเต็มดินสอเลยนะครับรักษา ระดับตรงนี้นะประมาณนุกคือประมาณนุกตอหนึ่งนะครับแล้วเราก็ แล้วเราก็กระดกขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อไปเพื่อไปรับกับอักษรตัว ตัวมีมนั่นเองนะครับ ตัวมีมเราก็โค้งคว่ำโค้งคว่ำเข้ามานะ โค้งคว่ำเข้ามาแล้วเราก็ลาก เต็มดินสอแบบนี้นะครับเพื่อปิด จากนั้นเราก็ตั้งเต็มดินสอแล้วปัดไปทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาเติมนะครับให้มีความหนาเท่ากับ หน้าดินสอของเรานะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้ในส่วนของ ของฮายามีมแล้วนะครับทีนี้เม็ดยานะครับเราก็มาใส่ นะครับ ใต้ตัวยานั่นแหละนะครับให้อยู่ที่ประมาณสอง นุกตอ ส่วนใหญ่ก็จะวางกันช่วงช่วง หน้าหน้าของของของตัวยานะครับประมาณนี้ อันนี้ทั้งหมดนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ ของอะไรในส่วนของตัวอักษรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการมาใส่สระกัน นะครับใส่สระนะครับก็คือการตั้งดินสอให้เต็มอันนี้ในกรณีฟัตฮะนะครับอ่ะฟัตฮะก็จะเป็นแบบนี้ ตั้งดินสอให้เต็มแล้วก็ปัดแบบนี้นะครับ อ่ากัสรอนะครับ ดอมมะก็คือ เขียนแบบนี้นะครับแล้วเราก็ หังประมาณนี้ทิ่มลงมาประมาณนี้นะครับ จริงๆมันจะใช้ประมาณเอ่อ ปลาย ปลายปลายดินสอเขียนแบบนี้ มันก็จะออกมาในลักษณะแบบแบบแบบนี้นะครับแล้วก็ ปลายในอีกรูปแบบนึงก็จะเป็น โค้งเล็กน้อยนะครับประมาณนี้อาจจะมีความโค้ง นิดเล็กน้อยนะครับแต่ก็เบื้องต้นให้แนะนำให้เอาง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็คือ เอ่อเขียนแล้วก็ตรงลงมาแบบนี้นะครับเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อให้ให้มันง่ายนะครับอ่ะมาใส่สระกันนะครับ สระของเรานะครับก็บิสมีก็คือกัสรอ ซีนสุกูลมีม กัสรอนะครับอาลิฟเนี่ยถ้าเป็นอักษรอาลิฟที่ไม่ออกเสียงนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของอาลิฟที่ไม่ออกเสียง ทรงจะคล้ายๆตัวซอสนะครับ แบบนี้ นะครับคล้ายๆตัวซอสแบบนี้นะครับอยู่บนอักษรอลิฟเลยนะครับแล้วก็ใส่ อะไรตรงนี้ใส่ สับดูนะครับใส่สระสับดูนะครับ สับดูก็คือการ ตั้งแล้วก็อยาก แบบขึ้นแบบนี้ นะครับ อ่าก็จะได้สับดูแล้วก็มัดฟัตฮะหรือมัดอานั่นเองลงมา เต็มดินสอแบบนี้นะครับ ต่อมาอักษรอลิฟตัวนี้ก็เช่นเคยใส่อะไรครับ ใส่อ่าสัญลักษณ์ของอลิฟที่ไม่ออกเสียงนะครับ ลบนุกตอออกนะครับ ระยะประมาณนุกตอหนึ่งตรงนี้นะนุกตอหนึ่ง ห่างออกมาเพื่อที่จะใส่ซับ ซับดูนะครับ แล้วเราก็ใส่ฟัตฮะก็สูงขึ้นมาเพิ่มมาอีกหนึ่ง หนึ่งนุกตอนะครับตรงนี้ จริงๆมันจะมีแบบลากตรงๆยาวๆก็มีนะแต่ก็เอาแบบนี้ก่อนง่ายๆนะครับอัลรอรอตัวฮาเล็กตัวนี้จะเป็นสระอะไรครับ เป็นสระสุกูลแล้วก็ใส่สระสุกูลถัดมานะครับ สุกูลลากตรงแล้วปัดลงแบบนี้ นะครับมา มีมจะใช้เป็นมัด มัดฟัตฮะนะครับแล้วก็ใส่มัดฟัตฮะลงไป แบบนี้ นะอ่ะลบลูกตอออกซะ ทีนี้นะครับ คำสุดท้ายนะครับอักษรอลีฟนะครับไม่ออกเสียงเราก็จะใส่เป็นอะไรใส่เป็น สัญลักษณ์ของอลีฟที่ไม่ออกเสียงทีนี้มาดูอาร์รอนะครับ เราก็ใส่ซับ สับดูนะครับแล้วก็ใส่ ฟัตฮะนะครับเข้าไปนะฟัตฮะก็ตั้งและปัดแบบนี้ง่ายๆนะครับฮีมนะครับฮีมตรงนี้นะครับให้ใส่นะครับกะระยะให้ดีนะครับรอกับฮาตรงนี้ กะกลางๆให้ดีนะครับแล้วก็ปัดไปแบบนี้ นะเราก็จะได้ในส่วนของ ฮีมนะครับแล้วก็สุกูลมาใส่ที่ตัวยานะครับตัวยาก็ แบบนี้ นะครับเราก็จะได้สุกูลแล้วก็มีม สระ กัสรอแล้วก็ใส่สระกัสรอไปแบบนี้ อ่า อัลฮัมดุลิลละครับเราได้ ในส่วนของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ค่อนข้างเหนื่อยกันหน่อยนะครับสำหรับการหัดเขียนในครั้งแรกนะครับสังเกตว่ามันก็ พอใช้ได้อยู่นะครับไม่ถึงกับใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีส่วนที่ ไม่สวยไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะ ลบเยอะ ไปหน่อยนะครับ แต่ก็พอออกมาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็น ครั้งแรก เป็นการเขียนครั้งแรกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าในอนาคตนะครับ ที่เราฝึกเขียนกันในตั้งแต่ตัวติดบาติดอักษรไปเรื่อยนะครับ ว่ามันจะ มีรูปร่างลักษณะอย่างไร การฝึก ต่อจากนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูในครั้งหลังอีกทีหนึ่งว่าเรากลับมาเขียนบิสมิลลาห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ ผลดีหรือว่า ได้ความสวยที่มากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ครั้งแรกครั้งนี้เนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ถือว่า เป็นที่ยอมรับและก็ดูแล้วสวยงามนะครับ อ่ะ ก็ต้องขอจากลานะครับ ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เก็บเอาไปฝึกเขียนให้ บ่อยๆ เขียนให้เยอะๆนะครับ เพื่อให้มือของเรานั้นจำในลักษณะของการเขียนแต่ละอักษรให้แม่นยำนะครับ หวังว่าทุกๆท่านจะเขียน คอตได้อย่างสวยงามนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์